มัน มันจะมีทาง มันจะเขียนบอกเนาะมันมีทางเข้าสอง ตอนนั้นเห็นสองทางแล้วมันก็เลาะมาตามเขาเรื่อย
เดี๋ยวก็รู้
ๆโอ้
เออ
เอ้ย โอ้โหมันขึ้นได้ไงเนี่ย โอ้ นะ
อืม ถ้าผมไม่เบี่ยงนะโอ้ เบี่ยงออก เกือบ
มันคิดได้ยังไงเนี่ย พุ่งขนาดเลยมันไม่มองคิดว่าข้างหน้าจะต้องมีรถเลยอ่ะ โอ้กูเลยเซ็งเง่าเลยอ่ะ
ขับรถเลย
เนาะ
โอ้ยมันมาโผล่นี่เลย
โชคดีโชคดีเลยนะเนี่ยโอ้
โชคดีดิเมื่อกี้ผมหักออกอะ
อืม
ผมว่าโดนแน่แบบ
อืมโอ้โห แม่งฝั่งคนขับด้วย <laughs> กู กู